You Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วสิเอาเร็ว
นี่เลย
ไอ
อายทำไมล่ะ
เอาเร็ว
เอาเลย
เอาดับเลย
เอาเร็วเร็ว
ช่วยน้องหน่อยลูก
เอาเร็วเอาไปเร็ว
เอาเอาลงจมูกเปล่าไว้
นี่นี่
อธิษฐานมันอยากบอกบอกใครอยากจะขอบคุณใครลูก
เอาเร็วเร็ว
เอาเป่าลูกเป่าในเป่าซะลูกเป่า
พูด
เป่าลูก
เป่าอีกเป่าอีก
ทีตอนเล็กๆอะไปแย่ง
ไม่เอาไม่เอาเป่าเลยลูกเป่าเลยนะครับในเป่าจะได้ตัดเค้กลูก
ตัดนะ
เป่าถ้าหนูไม่เป่าหนู
น้องเนยมันเขินนะเปล่าพวดแรงแรง
เออนั่นแหละ
เอา
แรงแรงแรง
เอ้ย
Happy birthday
ยอด
ตัดได้
อ่าตา
ลมไม่มา
ดีไม่มีน้ำลาย
ขอตัวหนึ่งนะ
บ้านนี่น้ำลายเต็มเลย
ขอตัวหนึ่งนะ
เห็นน้ำลายหมู
เอาตัวไหน
อ่ะตัดเลยลูกตัดเลย
ทำไมไม่ตัดแบบนี้ทีละตัว
ตัดกว้าง
ตัดเลยโมจะกินละ
กินเหมือนลอดช่องเลยอ่ะ
ขอตัวหนึ่งนะเค้กว่าช่อง
แจกกระดาษ
ที่ย่าด้วย
สรุปมันก็ยังอร่อยอยู่ดีนะ
เดี๋ยวสั่ง
กินดูนะ
นั่นไงนั่นไงมันหมดแล้วใจเย็นๆรอก่อนเดี๋ยวมาใหม่
อ่าอ่าอ่าอันนี้ทำยังไง
แซ่บไก่
แต่ของเราอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
กินหมดตั้งแต่สุดท้ายจริงเลยดูดิ
เอาตัวไหน